สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวม แนวทางเลขเด็ดสำนักดังค่ะ มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลย ไม่ว่าจะเป็นผลงานของเลขแปดทิศพิชิตความจนนะคะ นิตยสารลาภลอย โค้งสุดท้ายค่ะ ส่วนชุดเลขดับก็จะมีของบ้านนี้มีรักนะคะ แล้วก็ดับล่างของเจ้าสัวพันล้าน วี ไอ พี ดับล่างอาจารย์อินทรเทวนคร แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูของผีเสื้อเทวดาให้โชคกันก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นสิบบนของเขา แนวทางงวดนี้ให้มาห้าตัว ก็จะมีเลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสาม เลขห้า แล้วก็เลขแปด ส่วนอีกหนึ่งชุดจะเป็นชุดเด่นบนของเขา แนวทางงวดนี้จะให้เลขสาม เลขห้า แล้วก็เลขแปด ต่อมาจะเป็นตัวเจาะของเขานะคะ ชุดร่ำรวย สองตัวจะให้ห้าศูนย์ค่ะ สามตัวก็จะให้เจ็ดห้าศูนย์ ห้าสามเจ็ด แล้วก็เจ็ดห้าหนึ่ง ส่วนชุดนางฟ้าจำแลงยังไม่มาเนาะ เดี๋ยวถ้ามาแอดจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลัง แอดก็ขอบคุณของผีเสื้อเทวดาให้โชคด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นของเลขแปดทิศพิชิตความจน อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มา ก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะ แนวทางมีเข้ามีหลุด ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลขเจ็ดกับเลขเก้า ตัวเจาะก็จะมีเจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เก้าหนึ่ง เจ็ดสอง เก้าสอง เจ็ดสาม เก้าสาม เจ็ดสี่ เก้าสี่ เจ็ดห้า เก้าห้า เจ็ดหก เก้าหก เจ็ดแปด เก้าแปด ใครชื่นชอบยังไงก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้เนาะ ของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างค่ะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของโค้งสุดท้ายกันเลยค่ะ แนวทางงวดนี้เรามาดูข้อมูลชุดบนกันก่อน เลขเด่นของเขาให้เลขสอง เลขรองให้เลขหก เจาะชุดสองตัวก็จะมีสองศูนย์ สองสาม สองเจ็ด สองแปด หกศูนย์ หกสาม หกเจ็ด หกแปด เจาะชุดสามตัวก็จะให้ห้าสองเจ็ด ศูนย์สองแปด สี่หกเจ็ด แล้วก็หนึ่งหกแปด ระวังชุดเบิ้ลก็คือสองสองกับหกหกค่ะ ต่อมาจะเป็นข้อมูลชุดล่างของเขา เลขเด่นให้เลขศูนย์กับเลขเจ็ด ตัวเจาะก็จะมีศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเก้า ระวังชุดเบิ้ลก็คือศูนย์ศูนย์กับเจ็ดเจ็ดนะคะ แอดก็ขอบคุณของโค้งสุดท้ายด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ของนิตยสารลาภลอยกันเลยนะคะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มา ก็เข้าไปอยู่เนาะสำหรับชุดสามตัวเลยนะคะ เขาให้สามห้าสี่มาสลับออกตัวกลับค่ะ ก็คือสี่ห้าสาม ส่วนแนวทางงวดนี้เรามาดูข้อมูลชุดบนกันก่อน หลักสิบของเขาจะเน้นไปที่เลขหนึ่งกับเลขห้า ตัวเจาะจะมีหนึ่งสี่ ห้าสี่ หนึ่งสาม หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด ห้าเจ็ด ห้าสอง ห้าสาม เจาะชุดสามตัวจะให้สี่หนึ่งสาม แล้วก็สี่ห้าสามค่ะ ส่วนข้อมูลชุดสองตัวเลขล่างนะคะ หลักสิบจะเน้นไปที่เลขแปดกับเลขเก้า ตัวเจาะก็จะมีแปดหก เก้าหก แปดสอง แปดเก้า แปดห้า เก้าห้า เก้าเก้า แล้วก็เก้าสองนะคะ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณของนิตยสารลาภลอยด้วยค่ะ ต่อมาจะเป็นแนวทางเลขดับกันบ้างนะคะ ชุดแรกจะเป็นดับล่างทุกหลักของอาจารย์อินทร์เทวนคร แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขสองมา สลากออกหนึ่งหนึ่งก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของอินทร์เทวนครให้เลขหนึ่ง แอดก็ขอบคุณของอาจารย์อินทร์เทวนครด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นดับล่างทุกหลักนะคะของเจ้าสัวพันล้าน วี ไอ พี แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขสามมา สลากออกหนึ่งหนึ่งก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของเจ้าสัวพันล้าน วี ไอ พี ให้เลขหนึ่ง แอดก็ขอบคุณของเจ้าสัวพันล้าน วี ไอ พี ด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นเลขดับนะคะของชุดบ้านนี้มีรัก ชุดแรกจะเป็นดับหลักร้อยบนของเขา แนวทางงวดนี้จะให้เลขสองกับเลขแปด ส่วนดับสิบบนนะคะของสูตรปูนาค่ะ แนวทางงวดที่แล้วให้เลขศูนย์มา สลากออกสี่ห้าสามหลักสิบออกเป็นเลขห้าก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบบนนะคะของปูนาให้เลขเจ็ด ต่อมาค่ะดับสิบบนของปลาช่อ แนวทางงวดที่แล้วให้เลขหนึ่งมา สลากออกสี่ห้าสามหลักสิบออกเป็นเลขห้าก็ถือว่าผ่าน แนวทางงวดนี้ดับสิบบนปลาช่อให้เลขหก ต่อมาค่ะดับสิบบนนะคะของใบดำ แนวทางงวดที่แล้วให้เลขแปดมา สลากออกสี่ห้าสามหลักสิบออกเป็นเลขห้าก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบบนใบดำค่ะให้เลขแปด ต่อมาจะเป็นดับสิบบนนะคะรวงข้าว แนวทางงวดที่แล้วให้เลขศูนย์กับเลขเจ็ดมา สลากออกสี่ห้าสามหลักสิบออกเป็นเลขห้าก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบบนของรวงข้าวให้เลขสี่กับเลขแปด ต่อมาจะเป็นดับสิบบนของน้องอ่าง แนวทางงวดที่แล้วให้เลขเจ็ดมา สลากออกสี่ห้าสามหลักสิบออกเป็นเลขห้าก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบบนของน้องอ่างให้เลขสอง ต่อมาจะเป็นดับสิบบนของหมาน้อย แนวทางงวดที่แล้วให้เลขหนึ่งมา สลากออกสี่ห้าสามหลักสิบออกเป็นเลขห้าก็ถือว่าผ่าน แนวทางงวดนี้ดับสิบบนของหมาน้อยให้เลขสาม ต่อมาค่ะจะเป็นดับหน่วยบนสูตรที่หนึ่งของเขา แนวทางงวดที่แล้วให้เลขสี่มา สลากออกสี่ห้าสามหลักหน่วยออกเป็นเลขสามก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหน่วยบนสูตรที่หนึ่งของเขาให้เลขศูนย์ ต่อมาจะเป็นดับหน่วยบนสูตรที่สองแนวทางงวดที่แล้วให้เลขเจ็ดมา สลากออกสี่ห้าสามหลักหน่วยออกเป็นเลขสามก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหน่วยบนสูตรที่สองของเขาให้เลขศูนย์ ต่อมาจะเป็นดับหน่วยบนของน้องอ่าง แนวทางงวดที่แล้วให้เลขสองมา สลากออกสี่ห้าสามหลักหน่วยออกเป็นเลขสามก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหน่วยบนของน้องอ่างให้เลขหก ใครที่ชื่นชอบของบ้านนี้มีรักอยู่ก็มาแคปเก็บเป็นแนวทางลดต้นทุนได้ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นดับคู่บนสิบชุดของอาจารย์ก้าวหรืออาจารย์หมวกขาว แนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ให้มาก็ถือว่าผ่านนะคะ สลากออกห้าสาม ส่วนแนวทางงวดนี้ดับคู่บนสิบชุดจะให้หกหก เจ็ดเก้า แปดสอง เก้าห้า ศูนย์แปด หนึ่งหนึ่ง สองสี่ สามเจ็ด สี่ศูนย์ แล้วก็ห้าสามค่ะ ต่อมาจะเป็นดับคู่ล่างสิบชุด แนวทางงวดที่แล้วให้มาอันนี้ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับคู่ล่างสิบชุดจะให้สองศูนย์ สามเก้า สี่แปด ห้าเจ็ด หกหก เจ็ดห้า แปดสี่ เก้าสาม ศูนย์สอง แล้วก็หนึ่งหนึ่งค่ะ ใครชื่นชอบของอาจารย์ก้าวอยู่ก็มาแคปเก็บเป็นแนวทางลดต้นทุนได้เนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้ เดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้นะคะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ